สวัสดี Banna Garage นะครับวันนี้มีวัยรุ่น Nmax นะครับมาแก้ไขงานโช้คหน้านะครับ <coughs> อันนี้ปิดประตูนิดนึงเสียงข้างนอกดัง พอดีฝั่งแผนก Liqui Moly มี รถกระบะซิ่งมา <laughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะนัดไว้รอบเช้าทั้งคู่นะพอดีน้องเพิ่งออกกะมานะครับ อยากได้เช้าอยากได้ดึกแค่ไหนนะครับ นัดผมล่วงหน้านิดนึงนะครับ ผมเปิดให้นะครับเพราะว่า ช็อปเราเองชิวๆนะครับส่วนใหญ่ก็ลูกค้าประจำประจำกันทั้งนั้นนะครับ มาดูต่อนะครับอันนี้ก็เป็นโช้คเดิมที่เราทำการถอดออกมานะครับ สีน้ำมันก็ ไม่ใช่สีแดงนะฮะเนี่ยก็เป็นเศษ เศษของคันที่แล้วนะก็เลย ออกแดงนิดๆนะครับจริงๆแล้วมัน ออกเหลืองแหละน่าจะโดนน้ำมันไฮดรอลิกมานะครับทำแล้วก็ หาความนุ่มไม่เจอนะฮะอันนี้เป็นสปริงสปริงเดิมนะครับ progressive นะครับของเดิมดีนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ จริงๆผมมีขายนะผมมีขาย ว าย เอส อะไรพวกนี้นะแต่ว่าด้วยความที่ว่า สไตล์การทำงานของผมนะครับ อะไรที่ว่าดีนะเราก็จะไม่ยุให้ลูกค้าเสียตังค์พร่ำเพรื่อนะครับนอกจากว่าลูกค้า อยากจะได้ของแต่งนะครับ ต้องการ performance นะครับนี่น้องเป็นไรเดอร์นะครับ ไรเดอร์ทำงานหาตังค์นะครับหาตังค์วัตถุประสงค์เพื่อหาตังค์เราก็ไม่ป้ายยาซีซัวไม่จำเป็นต้องแต่งเซ็ตน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ทำให้มันนุ่มนวลนะครับขับขี่สบายนะครับครับดูความต่างนะครับน้ำมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้เหลืองๆนะครับ เหลืองๆแล้วเริ่มดำคล้ำนะครับไม่แดงนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสีแดงนะมันโช้คติดรถมานะเทมาเราก็จะรู้เลย ว่าเคยทำมาแล้วหรือยังนะครับถ้าเป็นโช้คเดิมในสีแดง ครับเมื่อเราทำความสะอาดโช้คเสร็จนะครับเราก็ทำการไข torque นะครับน็อตล็อกวาล์วนะครับตามค่ามาตรฐานนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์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 แปดป่ะเบอร์หกหรือเบอร์แปดเนี่ยแหละนะ ก็ทำการไขนะครับอย่าให้มัน over torque นะครับถ้า over torque ในครั้งต่อไปคุณจะไขไม่ได้นะหัวน็อตจะเสียหายครับเมื่อเราติดตั้งโช้คเข้าไปนะครับทำการไข torque นะครับ ยึดแผงคอนะครับ ตามค่า torque มาตรฐานนะครับตรงนี้มีน็อตทั้งหมดสี่จุดนะครับ ไขให้ครบนะไปก็จะได้ไม่ต้องลำบากไปเจอบางคันมาเนี่ยโอ้โหไขจน ปวดแขนไม่คุ้มค่ายาหม่อง <laughs> เห็นใจช่างนะครับอายุเยอะแล้ว ครับก็ทำการไข torque นะครับ น็อตยึดคาลิปเปอร์เบรกนะครับสองจุดนะครับเป็นน็อตรูปดาวนะใช้ประแจตัว T นะครับอันนี้ก็เป็นน็อตเซนเซอร์นะครับ น็อตยึดสายเรียบร้อยนะครับ ไขน็อตยึดเพลาล้อหน้านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เซ็ทโช้คหน้านะครับ Yamaha Nmax นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ทดสอบเจ้าของได้ทดสอบกันดูว่านุ่มนวลแค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวแบบ
นุ่มไหม
อืมแล้วตอนแรกอ่ะมันจะไม่มันจะไม่แบบ อย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่า
อืม
มันจะแบบโอ้โหกว่าจะเบรกหน้าได้ทีหน้านี่แบบเชิดอย่างนี้เลยอะพี่ ใช่เลย